โอ้
อืม
บ่แค่บ่โอ้
ฮะเป็นหยังก่อนอาจารย์
บ่ บ่บ่แค่
มา ปวดแขวกับ ให้จังได
เอาก็เขาเจ้าว่าเอาใบผักแว่นหน่อยอิหยังกัน คั่นใส่เกียร์แล้วก็แปะไว้
เออทรมานเลยเฮ็ดให้กูเศร้าแล้ว
โอ้ปวดหลายแล้วนี่
แต่ปวดหลายเนาะห่วยปวดหลายคันยามปวดแขวคักใจหายบ่อาจารย์
เออ อธิบายอธิบายไว้เลย
อืม
บ่เมียหายเบิ่งเด้เนาะ
อ๋อ
ยามปวดแขว
เตะแม่งปิ้วเลย
<laughs>
คนถูนเนี่ยมันปวดแขวอ่ะ
มันมันแข็งยัง
เอา ปวดแขว
ฮะ
กินนี่มักสีดานี่เอา
ฮะ
กินมักสีดา
อันที่ มึงคือบอกมากูเขียนแต่กูบ่เปิดแค่ เตะภาคสองใช่ป่ะเหรอ
ง่ายของก็เป็นนี่เนาะ
อ๋อ
อืม
บ่มี
ปวดหลายปานนั้น
บ่มีแนวสิเว้าเล่นให้กูเก็บเอง
เอ๊ ลำได้บ่อาจารย์ยามปวดแขวนี่
เออ เราเราเรา
ลองเบิ่งจักหน่อยนี่นะ
เอากินใจเราจะได้เศร้าแล้ว
<laughs> ซ้ำหานี่นี่แม่อาจารย์ลองว่ากันหน่อยสิเป็นจังได
ฮะคือหาเที่ยวทางซะแล้ว
มือมันบ่ยากเด้ล่ะ หมอ
ฮะ
ไปหาหมอแล้วก็ถอนทิ่มตัวแขวไหม
บ่บ่ยันหมอยันหมอไปแล้วยันหมอ
อันมียาอยู่ มียาผลอยู่
ฮะ
ยาฝน
แมน ยาหักไม้นี่
หากหยังพอ
หักแสลนแตน
ห่วย
ฮะ
มาฝนใช้นี่เท่ารอด
หากสะแล่นแตนจังไดเนาะ
โอ้ย ไม่มันนะมันผลแล้วมาเศร้า
คันว่าเท่าก็เอามามาถอนรอด
บ่เศร้า
ฮะ
ฮะ
ถอนที่ผ้าถอน
ตอนไหน
อุ้ยเอิ้นหมามามัดแขวจาดหมาแขวฟงออกบ่เฮิ่นได้เก็บย้อน
แม่นบ
โอ้โอ้เดี๋ยว่โอ้ย
ว้ายไผสิไปเบ้าเล่นเดี๋ยวบ่แม่นเด็กน้อยนี่นี่
คอย ว่ามันเนี่ยรอดเนี่ยคอยปวดแห้งเลย
โอ้โห ว้ายก็จังว่าว่าหั่นแล้ว
แม่นบ่
โอ้ยเชื่อโลด
บ่มีไผพาเฮ็ดดอก
ลองๆมึงเฮาเฮ็ดพอเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้ว
ฮะ
มัดดีๆแล้วก็ ผูกใส่สาก ใส่ก้อนหินฟาดโลดสิ
โอ้ย
บ่บ่สู้แท้หมาบ่ได้
บ่ดี บ่
เออ
โอ้ยว่ากันเลย
แม่นบ่
ว้ายเชื่อโลดนะ
นะ
ไปหาหมอเนาะผมพาไป
โอ้ยมายันหมอมันเนาะมันเอาขี้มึงไงถึง
เขา ฉีดยามึนเขานี่เขาดึงพวดเลย
เฮ้ย เศร้าเศร้า
เฮ็ดคือเฮาว่านี่ล่ะ มัดดีๆแล้วเอามามา
บ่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 เก็บเลย
โอ้ยบ่เจ็บ บ่พอแป๊บ มัดดีๆเลยจาดบาเดียวหมาเต้นออกแขวฟงออกหมดปากพุ่นน่ะ
อ๋อ แม่หมอ
เออ
แม่นบ่
ห่วยบ่แม่เฮ็ดมาแล้ว
หาเฮ็ดไปทั่วเกิดเกิดมันบ่แล่นนั่นดิ
สิบ่แล่นเฮ็ดให้มันแล่นล่ะแม่
ว่า
เออ
โอ้ย
พุ่นเจ็บหลายไปไปไปเอามาเอามาเฮ็ดให้เราไว้พุ่นให้แล้วเด้อมา
โอ้ โอ้ยปวดแฮง
เออ
โอ้
ปวดแห้งหลายเดียวเนี่ย
โอ้ย ไปเฮ็ดหยังจึงได้ปวดปานนั้นอาจารย์
แถว
กินได้บักขาม
ก็กินกินผ่านอยู่มันบ่ปวดปวดแล้ว
เออ
บ่
บ่ได้บอกเลยก้าวเลย
โอ้มันบ่ได้บอกก่อน
เอ้เนาะ
มันสิปวดก็ปวดห้วย
เจ้าอันคือจังจะว่า มันได้แท้มั้
แน่นอนแน่นอน
ห้วยกันแน่นอนก็ลองเบิ่ง
ใช่ล่ะ
มาลองมา
มีหมาวะเนี่ย
อันนี้เอิ้นหมามาเอาเชือกขันมาผูก
แม่นบ่
เฮ้ยเชือกรถเถอะนะ
อ๋อจอย
มันบ่ไปไสมาไสเด้หมาตัวนี้บ่แล่นได้
เออ
แต่ว่ามันสิค่อยดึงมันสิออกว่าล่ะ
แล้วมันก็สิวนเวียนอยู่นี่มันสิออก
บ่บ่เลียนหรอกจัดบาดเดียว
เออขนาดอาจารย์คืออยู่
จัดเอาหัวฉันมันจะฟงลงรถ
แม่นบ่
เออ
ถอนแบบโบราณ
แบบโบราณ
เป็นจังซี่ตลอด
ตลอด
สบาย
โก้ปานหัน
บ่ได้ปวด
บ่
บ่ได้ทรมาน
บ่บ่ได้ทรมาน เชื่อรถ ไอ้หลายเด้ไปไปเอามาไว้
เดี๋ยวจักหน่อยจังแค่ก็ได้หรอก
แม่นบ่เดี๋ยวปวดหลายแล้วนี่คนเนี่ย
บ่
เออมาเฮ็ดให้เรา
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรเด้อาจารย์กินเบิ่งจัก
เฮ้ยกินว่าไรกูเตะเอาเดี๋ยวเนาะเหรอ บ่ได้เอาเลยเนี่ย
เห็นบ่คนให้แล้วหั่นน่ะปวดหลายแล้วหั่น
เห็นบ่
เออ
เออ
เราจักหน่อยบ่อาจารย์
ยำเขาก็ยังก็ฮะ
เรา
ว้าวว้าว
แก้ปวดดิ
เออ
อืม
อันนี้แล้วแห้งปวดตื้มนี่
แม่นบ่
เออ
เอาเกียร์หยิบใส่แปะไว้
กูยังให้น้ำปลาคนมามันเขาบ่เศร้าหรอก
บ่
กินเบิ่ละ อะไรก็ได้เออเนาะ ทรมานแห้งเลย เอาเขียเอามาแล้วมันใช้มาแม่
เฮ้ย
มาเฮ็ดเออมามาเฮ็ดให้เราไว้
โอ้ยเว้ย เออ
อืม
มามาออกเท่าเลย
เออ
กันมาออกแล้วก็ตอนนั้นเลย
เออมาจอดรถ เอามาเอามา
เออ เอาอย่างถอนแบบโบราณทีนี่
เออแทนถอนแบบโบราณ
อ๋อ
เอา
โอ้ยลูกบ่เคยเห็นจักเที่ยเด้
เออเฮ็ดลองๆเบิ่งเชื่อรถเออ
โอ้อาจารย์เด้อ
โอ้ยพอแล้ว ปวดเดียว
ปวดหลายหันไปมัด ออกบาดนี้
จะมาให้เฮ็ดหยัง เปิดแก้วซื่อๆแม่
ให้เลี้ยงกูตัวกูปวดเอ้ย
เช้าว่า เช้า เช้าห่วย
หันเอาเอาให้มัดเอาออกให้แล้ว
ได้ละเล่มได้ละบาด
เดี๋ยวเส้นของเราเถอะอ๋อ
บ่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าแขวแม่งเหลี่ยมง่ายวะเนี่ย
เดี๋ยวงักเดี๋ยวงัก
โอ้
เอา
กูเขาเอง
เออ แขวก็
เออ
ฮ่าฮ่า ฮ่า โอ้ย
ออกหมดปากเลยเนาะ
เออ ไปเอาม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 าเฮ้ย
เขาเราเนี่ย มาดูขึ้นมาหลอนจัดเนอะ
เออเออ
บอกกูตั้งหลักกันเนอะ
เออ เอาจ้างรัด
โอ้ยแม่มันกูจะขาพยาบินถึงได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
ไปจัดซอยกัน
เออเออจับอยู่
ไปจัดซอยกันไปจัดซอยกัน
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวเฝ้ากูกูตั้งหลักกันไหม
มอมอ
ว่า
เอาเอาไปเลยเลยไปเลยเอา
กูจะไปจัดมาเท่ากันโอ้
ไป
โอ้
เออ
ไรแล้วไหม
ไป
ไป
ไปเร็วเร็ว
ไป ไป
อืม
ไปไปไป
ว้าว โอ้
ไปแล้วแขวไปแล้ว
โอ้
โอ้ยเป็นอะไรออกบ่
ออกรู้มันออกมาถึงเหลี่ยมที่ล่ะ อ๋อ
โอ้
โอ
ย้
ย
แม่แถวอ่ะ
โอ้ยออกอีเดีย
เออ เออไม่ออกว่าถึงเหลี่ยมเว้ย
มันบ่ถือบ่
เออ
ไปแล้วอยู่ไหนเนาะบัด
เออ เอาแขว แขวก็ออกท้องเลยเหรอ
ไปเอาน้ำมาใส่ขึ้นบ่
อ่ะ
เอาไป กูจะขาผู้ออกหัวคิดไว้เลย ทอนแบบโบราณฮะ
มันดีตัวมันออกแล้วหันไปแล้วไปโรงพยาบาลหัน
ออกมันออกพิษเหลี่ยมอ่ะ
เอาไปใส่ขี้เล็มมันออกขี้เล็มมันตัว
มันก็ปวดเรื่องแบบนี้ไหม
ต่อไปมันเล่มนั่นมันสิปวดมันเอาออกให้ก่อน
เออตายกูตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังหาวิธีไหมยังหาวิธีไหม
เฮ้
ยังหาวิธีไหม
บ่
ครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งอยู่